สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ พรุ่งนี้จะมีการบวงสรวงที่ปู่193นะคะ บวงสรวงเอาเลข3ตัวนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ระหว่างที่เตรียมงานนะคะท่านผู้ชมก็มี แม่เทวีนะคะโผล่มาให้โชคนะคะท่านผู้ชม ส่วนแอดก็เห็น 98 7326 นะคะท่านผู้ชม เพื่อนๆเห็นตัวไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ พิมพ์บอกด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญแก่คนที่มองไม่เห็นนะคะท่านผู้ชม ชอบตัวไหนเห็นตัวไหนก็ซื้อเอานะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็มาที่ ต้นยางร้อยปีนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะแอดว่าเหมือนเลข57หรือ55นี่แหละค่ะ แต่เลขที่ไม่ค่อยชัดหรือเพื่อนไม่เห็นแอดก็ได้ลงให้แล้วนะคะ ตามที่แอดลงเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าเห็นเลขตัวไหน ก็พิมพ์บอกใต้คลิปได้นะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กันและกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะ ซื้อเลขที่ตัวเองชอบนะคะ ฝากติดตามช่องน้องเอพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณ